สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ชั่วโมงนี้เจอกับคุณครูสุภาณีย์ ทุมโยมาเจริญนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง การเรียงลำดับจำนวนนะคะ ให้นักเรียน เตรียมสมุดและหนังสือนะคะ แล้วเปิดไปหน้าที่ สามสิบห้า ดูข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ แล้วทำลงในสมุดค่ะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ มาดูคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนเขียนจำนวน ให้เรียงลำดับจากน้อยไปมากนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง โจทย์กำหนดให้ หนึ่ง สาม สอง เราไปดูนะคะว่าจำนวนไหนมีค่าน้อยที่สุด ให้นักเรียนเขียนจากน้อยไปมากนะคะ เริ่มจำนวนที่หนึ่งเลยค่ะ หนึ่ง ต่อไปค่ะ สอง ต่อไปค่ะ สาม ค่ะ นักเรียนเขียนลงในสมุดเลยนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วเราไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองโจทย์กำหนดให้ สาม ห้า สี่ นักเรียนลองเขียนลงในสมุดดูนะคะเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วเราไปดูคำตอบพร้อมกันนะคะ จำนวนที่หนึ่งคือ หมายเลข สาม ต่อไปจำนวนต่อไปค่ะ สี่ จำนวนต่อไปค่ะ ห้า นักเรียนทำถูกต้องไหมคะ ค่ะ ถ้าถูกต้องแล้วเราไปข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อต่อไปคือข้อที่สาม โจทย์กำหนดให้ แปด สิบ เก้า นะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วเราไปดูคำตอบพร้อมกันค่ะ จำนวนที่หนึ่งคือ แปด จำนวนที่สองคือ เก้า จำนวนที่สามคือ สิบ ถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกต้องแล้วเราไปดูข้อต่อไปนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มเรียนข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อที่สี่ โจทย์กำหนดให้ สี่ สอง เจ็ด นะคะ นักเรียนลองทำลงในสมุดดูนะคะ เริ่มจากหมายเลขอะไรก่อนคะ เริ่มจากหมายเลขสอง ต่อไปค่ะ สี่ เจ็ด นักเรียนลองทำลงในสมุดนะคะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วเรามาดูคำตอบพร้อมกันค่ะ สอง สี่ เจ็ด ถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกต้องแล้วเราไปดูข้อที่ห้ากันต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าโจทย์กำหนดให้ มีจำนวนตัวเลขทั้งหมดสี่หลักนะคะ เรามาดูพร้อมกันค่ะว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง เก้า สาม ห้า เจ็ด นะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ถ้าจำได้ นักเรียนทำลงในสมุดเลยนะคะ เริ่มจากเลขอะไรเอ่ย เริ่มจากเลข สาม ห้า เจ็ด แล้วต่อไปเลขอะไรคะ นักเรียนเขียนลงในสมุดเลยค่ะเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วเรามาดูคำตอบพร้อมกันนะคะ จำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่สอง จำนวนที่สาม จำนวนที่สี่ ถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกต้องเราไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อที่หก โจทย์กำหนดให้ หนึ่ง แปด หก สี่ นักเรียนลองทำในสมุดดูนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเสร็จแล้วเรามาดูคำตอบพร้อมกันค่ะ จำนวนที่หนึ่งคือ หนึ่ง จำนวนต่อไปค่ะ สี่ จำนวนต่อไปค่ะ หก จำนวนต่อไปค่ะ แปด ถูกต้องไหมคะ ถ้าถูกต้องแล้ว นักเรียนอย่าลืมทบทวน บทเรียนที่เรียนในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมใส่แมสทุกครั้งนะคะ